47 ปีแห่งการค้นหาไคล์ คลินสเกล ลูกชายที่ไม่เคยได้กลับบ้าน เขาเป็นเด็กน่ารัก แม้ปกติจะเป็นคนเงียบๆ แต่ก็นิสัยดีกับทุกคน วันอังคารที่ 27 มกราคม ปี 1976 ไคล์ คลินสเกล นักศึกษาชั้นปีที่ 3 วัย 22 ปี เพิ่งเลิกงานบาร์เทนเดอร์ ซึ่งเขาทำเพื่อหารายได้เสริมแถวบ้านพัก ในรัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกา เด็กหนุ่มตัดสินใจขับรถฟอร์ดสีขาว กลับไปมหาวิทยาลัยในเมืองอลาบามา ห่างออกไป 56 กิโลเมตร เพราะพรุ่งนี้ต้องเรียนหนังสือ แต่ไคล์นั้นไม่เคยได้ไปถึงเลย มันเหมือนกับว่าโลกยังคงดำเนินไป แล้วเขาก็หายตัวไป นี่คือคำพูดของหลุยส์ คลินสเกล แม่ของไคล์ที่บอกกับนักข่าวท้องถิ่น แม้ตำรวจจะระดมกำลังค้นหา แต่ก็ยังไร้วี่แวว เวลาผ่านไป ความหวังยิ่งดับวูบ แต่ไม่ใช่สำหรับหลุยส์และจอห์น คลินสเกล สองสามีภรรยา พ่อและแม่ของไคล์ ทั้งสองไม่เคยสิ้นความหวัง และยังคงออกตามหาลูกชายคนเดียวของครอบครัวอยู่เสมอ พวกเขาติดป้ายประกาศออกไปตามหาเบาะแสที่มี เพื่อหวังว่าจะได้พบลูกสุดที่รัก แม้วันผ่านไป เดือนผ่านรา ปีล่วงเลย แต่หลุยส์และจอห์นก็ยังไม่สิ้นความหวัง แม้ในยามที่มืดมนสุดของชีวิต ยามออกจากบ้านไปทำธุระ ทั้งคู่จะทิ้งโน้ตบอกว่าไปไหนเสมอ รวมถึงวางกุญแจรถสำรองไว้ ทั้งสองสิ่งนี้จะอยู่บนโต๊ะรับประทานอาหารเย็น เผื่อลูกชายสุดที่รักกลับบ้านมา ที่สำคัญในกระดาษใบนั้น จอห์นและหลุยส์จะบอกเล่าเรื่องราวของครอบครัวไว้ หากลูกกลับมาบ้าน ก็จะได้รู้ทุกความเคลื่อนไหว นับตั้งแต่วันที่หายตัวไป ไคล์เป็นเด็กหนุ่มที่ชอบเล่นกีฬามาก เมื่อเข้าเรียนมหาวิทยาลัย เขาจะกางแผนที่โลก และปักหมุดสถานที่ที่อยากจะไป ชายหนุ่มทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ และปกติเมื่อเลิกงาน เขาจะกลับมหาวิทยาลัย โดยใช้เวลาขับรถเพียง 45 นาทีเท่านั้น ในวันที่หายตัวไป ไคล์ได้คุยกับแม่ครั้งสุดท้าย โดยหลุยย้ำว่าให้เอาเสื้อผ้ามาที่บ้าน นัดหมายกันในวันศุกร์ที่ 30 มกราคม แต่ไคล์ไม่ได้มาพบกับพ่อแม่ในวันนั้น เขาผิดนัดและหายตัวไปชั่วชีวิต หลังเกิดเหตุ หลุยและจอห์นไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค พวกเขามุ่งมั่นอย่างมาก ที่จะค้นหาลูกชายสุดที่รักให้เจอ ทั้งสองลงทุนซื้อป้ายโฆษณาในเมือง เพื่อประกาศตามหาลูก และหากใครมีเบาะแสก็แจ้งมาได้ พ่อแม่คู่นี้ยังส่งจดหมายไปยังโรงพักทุกสถานีในรัฐจอร์เจีย เพื่อให้ช่วยสืบสวนหาตัวเด็กหนุ่ม พวกเขาเฝ้ารอลูกชายด้วยความอ่อนแรง แต่แม้เวลาจะผ่านไป ทั้งคู่ไม่เคยคิดจะยอมแพ้ จอห์นและหลุยออกเดินทางไปทุกเบาะแส สืบสวนทุกข่าวที่มีคนบอกว่าพบลูก แต่ทุกครั้งก็คว้าน้ำเหลว ไม่มีใครปรากฏอยู่ที่นั่น 2 ปีหลังลูกหายตัวไป ทั้งคู่ได้แจกสติกเกอร์ใบปลิวกว่า 5,000 แผ่น เพื่อตามหาคาย การกระทำนี้ทำให้คนในเมืองต่างเติบโตมากับเรื่องราวของคาย และต่างช่วยกันตามหาเด็กคนนี้ แม้จะเหนื่อยล้า แต่ทั้งสองก็ไม่เลิกล้มตามหาลูก เมืองที่คายเติบโตมาต่างมีรูปเด็กหนุ่มคนนี้ในชุดใส่สูทยิ้มให้กับกอง แปะติดเต็มไปหมด เมื่อเวลาผ่านไป จอห์นและหลุยพบว่าไม่ใช่พวกเขาเพียงครอบครัวเดียวที่เผชิญกับความปวดร้าวนี้ แต่ยังมีพ่อแม่ผู้ปกครองอีกเป็นจำนวนมากที่เผชิญกับการหายตัวไปของลูก ทั้งคู่ได้คุยกับครอบครัวผู้สูญหาย และได้ปลอบโยนพ่อแม่ที่ร่วมเผชิญชะตากรรมเดียวกัน เมื่อมีเคสเด็กหายที่สังคมไม่ให้ความสนใจ จอห์นและหลุยจะช่วยประโคมข่าวเพื่อให้ประชาชนรับรู้ พวกเขามุ่งมั่นที่จะหาตัวลูกตัวเอง และหวังว่าครอบครัวอื่นจะได้พบกับลูกของพวกเขาเช่นกัน เรื่องราวความไม่ย่อท้อของทั้งสองกลายเป็นข่าวดัง ทำให้ในปี 1985 ทั้งคู่ถูกเชิญไปทำเนียบขาวเพื่อเข้าพบประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกน จุดประกายสังคมให้หันมาตระหนักถึงเรื่องเด็กหายและการลักพาตัวเด็ก ชอนถึงขั้นเขียนหนังสือบอกเล่าเรื่องราวการตามหาลูก เพื่อหวังให้ครอบครัวอื่นได้มีแนวทางในการหาคนรัก เมื่อเขียนจบขณะจะตั้งชื่อเรื่อง พ่อของคายก็หวนนึกถึงคำสัญญาของลูกที่ให้ไว้ว่า จะขับรถกลับมาบ้านในวันศุกร์ที่จะถึง นั่นทำให้เขาตั้งชื่อหนังสือด้วยแรงบันดาลใจในคำพูดของคายว่า วันศุกร์ที่ไม่เคยมาถึง ในช่วงเวลาที่เฝ้ารอและค้นหาลูก จอห์นยอมรับว่าเขาเคยสันนิษฐานว่า บางทีคายอาจหนีออกจากบ้านและหายไปเฉยๆ เพื่อไปแสวงหาชีวิตใหม่ ลูกผมไม่เคยอยากเรียนมหาวิทยาลัย บางทีเขาอาจคิดถึงเงินที่พ่อแม่ส่งให้ แล้วมองว่าตัวเองเป็นภาระ แต่แทนที่จะลาออกจากมหาวิทยาลัย แล้วระบายความในใจตรงนี้ เขากลับเลือกวิธีง่ายๆ นั่นก็คือหายตัวไปจากครอบครัวเฉยๆ เมื่อตอนหายตัวไปใหม่ๆ พ่อแม่ได้เข้าไปในห้องพักคาย และไม่พบทรัพย์สินข้าวของอะไรเลย นั่นจึงประจวบเหมาะกับสันนิษฐานที่ว่า ลูกคงหายตัวไป หากเป็นไปตามทฤษฎีนี้ อย่างน้อยจอและหลุยก็ยังโล่งใจว่า บุตรชายยังมีชีวิตอยู่ ณที่แห่งใดแห่งหนึ่งของโลกใบนี้ นั่นทำให้พวกเขามีความหวังว่าจะได้พบลูกในสักวัน แต่นานวันเข้า จอห์นก็เริ่มเชื่อว่า บางทีคายอาจจะถูกฆาตกรรม และเอาร่างไปทิ้งสักที่ หรือฝังดินไว้สักแห่งในโลกใบนี้ เดือนมีนาคมปี 2005 มีโทรศัพท์ปริศนาแจ้งแก่จอห์นและหลุย บอกว่าตอนอายุได้7 ขวบได้เห็นร่างของคายถูกเอายัดถังและโยนไปในบ่อน้ำในที่ของชายคนหนึ่งผู้ซึ่งเป็นโจรลักรถ พันที่ทราบข่าวตำรวจทำการสืบสวนคดีนี้อย่างทันที จากเบาะแสใหม่นี้ทำให้ข้อสันนิษฐานของนักสืบคาดว่า คายอาจถูกปล้นแต่ไม่มีทรัพย์สินมีค่าพอ จึงถูกฆ่าอย่างเงียบๆหรือขณะทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์เขาอาจได้ยินเรื่องอะไรที่ไม่สมควรจะได้ฟังจึงถูกฆ่าปิดปาก อย่างไรก็ดีเมื่อตำรวจสืบสวนโดยไปที่บ่อดังกล่าวและทำการขยายวงค้นหารอบๆพวกเขาก็ไม่พบแม้กระทั่งรถยนต์หรือกระทั่งชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์แต่อย่างใด นั่นทำให้นักสืบทำการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดจนสาวไปพบปลายสายปริศนาที่แจ้งเบาะแสนี้ได้ พวกเขาพบว่าข้อมูลนี้มาจากเด็กหนุ่ม2 คน เมื่อทำการสืบสวนก็พบว่าทั้งคู่แต่งเรื่องขึ้น ความหวังจะได้พบกับความจริงเกี่ยวกับคายของจอห์นและหลุยก็ดับมอดลงอีกครั้ง ทั้งนี้ทางการถือว่าข้อมูลปลอมนี้มีความผิดตามกฎหมายจึงแจ้งข้อหาขัดขวางกระบวนการยุติธรรม ไม่รู้ว่าเด็กหนุ่มทั้งสองคิดอะไรแต่มันทำให้พวกเขาถูกดำเนินคดี และหนึ่งในสองคนนี้ต้องติดคุกไปถึง5 ปีเต็มๆเวลาผ่านไปเรื่อยๆหลายสิบปีแล้วจอห์นและหลุยก็ยังไม่รู้ว่าคายหายไปไหน แต่แม้จะไม่รู้ความจริงหลุยก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า ฉันยังคงคิดถึงลูกอยู่ทุกวันเลย22 ปีที่ผ่านมา คุณจะให้เราลืมเรื่องนี้ไปเหมือนปิดก๊อกน้ำไม่ได้หรอก วันที่ 7 ธันวาคมปี 2021 เจ้าหน้าที่ได้รับเบาะแสสำคัญ เมื่อพยานคนหนึ่งขับรถผ่านหนองน้ำใกล้ถนนเคาน์ตี้ 83 แล้วเขาเห็นบางสิ่งคล้ายประตูรถโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำจึงแจ้งข้อมูลแก่ตำรวจ ตำรวจรีบรุดมาทันทีและพบรถจมในนั้นจึงทำการกู้ซากขึ้นมาได้ สิ่งที่พบในรถคือสภาพศพที่เหลือแต่กระดูกอยู่ในเสื้อผ้า นักสืบพบเอกสารบัตรประชาชนของคนที่ชื่อว่าคาย คินสเกล แต่ก็ยังไม่อาจฟันธงได้ว่าศพนี้คือคายลูกชายที่หายตัวไปกว่า 45 ปีหรือไม่ จะว่าเป็นโชคชะตาหรือไม่ที่ระดับน้ำในบึงดังกล่าวลดต่ำลงจนทำให้ซากรถฟอร์ดปรากฏขึ้น หลังจากตามหามาหลายปีทางการก็พบเบาะแสสำคัญเข้าให้แล้ว ทั้งนี้ทางเส้นดังกล่าวไม่เคยเป็นจุดที่เจ้าที่ให้ความสนใจในการค้นหามาก่อน เพราะไม่ใช่ถนนสายหลักที่คายขับกลับที่พัก เพราะยังมีอีกทางที่ใช้ได้สะดวกกว่า ในที่สุดจอห์นและหลุยก็ใกล้พบความจริงเกี่ยวกับตัวคายแล้ว ทางเจ้าที่นำชิ้นส่วนกระดูกที่พบไปตรวจสอบอย่างละเอียด ตรวจหา DNA และตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิต ซึ่งพบว่าไม่ได้เกิดจากการฆาตกรรม แต่เกิดจากการถูกกระแทกจากตัวรถ ซึ่งก็ไม่อาจฟันธงได้ว่าเกิดจากอุบัติเหตุ หรือผู้เสียชีวิตเจตนาฆ่าตัวตาย การตรวจสอบระบุอัตลักษณ์ผู้เสียชีวิตใช้เวลากว่า 2 ปี ด้วยความช่วยเหลือจากหน่วยงานหลายแห่งที่อยากคลี่คลายคดี และมอบความจริงให้กับจอห์นและหลุย นั่นทำให้ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ปี 2023 เจ้าที่ก็สามารถระบุได้ว่า ศพที่พบในรถนั้นคือไคล์ คลินสเกล ผ่านไปกว่า 47 ปี คำถามข้อสงสัยที่ควรหาคำตอบมานาน ก็สิ้นสุดลงแล้ว แต่น่าเสียดายหัวใจเศร้า จอห์นและหลุยไม่ได้มีชีวิตยืนยาว พอจะอยู่ถึงวันที่ความจริงปรากฏ จอห์น คลินสเกลเสียชีวิตลงในปี 2007 โดยก่อนตายเขาได้ส่งมอบตัวอย่าง DNA ให้กับทางการ เพื่อวันข้างหน้าจะได้ตรวจสอบเทียบเคียงอัตลักษณ์ยืนยันตัวตนไคล์ได้ มะเร็งฆ่าชีวิตจอห์นไปก่อนที่จะรู้ความจริง ระหว่างนั้นหลุยแม้จะชราแต่ไม่ยอมแพ้ เธอมอบตัวอย่าง DNA ให้กับทางการ ตอนที่พบรถและศพที่น่าจะเป็นไคล์นั้น เธอได้รับรู้เรื่องนี้ แต่ยังไม่อาจตกลงปลงใจได้ว่า นี่เป็นร่างของลูกชายที่หายไป จนกว่าจะพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ได้ เธอย้ำว่าจะค้นหาลูกชายจวบจนวันสุดท้ายของชีวิต และแล้ว 11 เดือนก่อนที่ความจริงจะปรากฏ หลุยก็จากโลกไปอีกคน โทรศัพท์ของตำรวจที่แจ้งข่าวยืนยันว่าศพที่พบในรถคือคายดังขึ้น แต่คนรับไม่ใช่จอห์นกับหลุย แต่เป็นอาของคายแทน พันที่ทราบข่าว เธอก็โล่งใจที่ความจริงได้ปรากฏ แต่ก็เสียใจที่จอห์นและหลุยไม่ได้มีชีวิตยืนยาวพอจะรับรู้ข่าวนี้ เจ้าหน้าที่นำร่างของคายฝังลงเคียงข้างหลุมศพของพ่อกับแม่ ซึ่งได้ทำที่เว้นไว้เพื่อรอลูกชายสุดที่รัก แม้ยามมีชีวิตจะพบกันในช่วงเวลาสั้นๆ แต่หลังจากนี้พวกเขาจะอยู่เคียงข้างกันไปตลอดกาลชั่วนิรันดร์ พวกเขาเป็นคนดี มีศรัทธาไม่เคยหมด พวกเขาไม่เคยล้มเลิกความหวังจะได้พบลูก อาของคายได้กล่าวกับนักข่าวถึงจุดจบแห่งการค้นหาไว้อย่างงดงามว่า เมื่อพวกเราฝังร่างเขาแล้ว ฉันรู้สึกว่าครอบครัวเหมือนกับมาใกล้ชิดกันอีกครั้ง เพราะในที่สุดคายก็ได้ไปสู่สุคติเสียที ฝากกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ